สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Genshin Impact นะฮะ ก็ให้เราบ้ามาบริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับผมแล้วเข้ามาคุยกับผู้หญิงข้างหน้าเรานะฮะ เมื่อเราคุยเสร็จครับผมผู้หญิงที่ชื่อว่า เวยหลูนะครับผมเวยลู่นะฮะ ก็จะให้เราเนี่ยไปส่งไปติดตั้งอุปกรณ์ 2 จุดนะครับผมนะฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมตัวนี้quest นี้เนี่ย ก็อาจจะกินเวลาเล็กน้อยครับผมแต่ไม่ได้ยากหรือมี puzzle อะไรที่ต้อง ใช้หัวคิดนะครับผมก็เป็นการคุยยาวๆซะมากกว่าแล้วก็เดิน ทางนะครับผมก็ ดูตามคลิปได้หรือจริงๆไม่ต้องดูแล้วก็ได้ครับผมก็สามารถทำได้เลยนะฮะ